วันนี้เรามาดูเจ้า Xpander Cross HEV กันครับ ว่าวันนี้คันนี้แต่งอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกัน มาดูในส่วนของชุดแต่งด้านนอกกันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มต้นจากชุดแต่งรอบคันครับ สเกิร์ตรอบคันครับผม
Two trains that just pass me by. If I'm late, baby, I don't mind. I'd rather be wasting time with you. No, no.
มาด้วยกล้อง 360 องศา เบ้ามือกันรอยเปิดปิดประตู และก็แหลกหลังคา 1.6 เมตรครับ บรรจุของได้เต็มๆ พร้อมด้วยกันศาสตร์ครับ ด้านหลังก็จะเป็นสเกิร์ตชุดท่อเป็นท่อเหลี่ยมนะครับ สามารถเลือกได้ข้อคู่หรือท่อเหลี่ยมนะครับ ไม่ต้องกังวลครับ เลือกได้ กล้อง 360 องศาจะมีทั้งหมดกล้องทั้งหมดอยู่ 4 ตัว จะมีด้านหน้า ด้านข้างอีก 2 แล้วก็ด้านหลังอีก 1 จะประมวลผลภาพทั้งหมด 360 องศาเข้าไปในจอ Android ครับ ด้านหน้า ชุดแต่งรอบคันแหลกหลังคาที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ เดี๋ยวผมจัดให้
Wasting time, just wanna be wasting time, wasting time, wasting time.
มาคุยกับผมได้เลยครับ กับข้อเสนอดีๆ ของเจ้า Xpander Cross HEV คันนี้ครับ ของแต่งจัดเต็มแบบนี้ ข้อเสนออ่ะมันอยู่ที่คุณ อยากได้แบบไหนขอให้บอก แล้วมาพบกับพวกผมครับ พร้อมทดลองขับได้ที่ Mitsubishi RMA ทั้ง 3 สาขานะครับ แล้วมาพบกันครับ
No, no, no. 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 Ain't nobody gonna love you like I do.